สวัสดีค่ะทุกๆท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กจะมารีวิวที่ดิน โครงการบ้านสวนคลอง สิบสี่ นะคะเสน่ห์แห่งธรรมชาติที่คุณสามารถสัมผัสได้ค่ะ ที่ดินเพื่อการลงทุนนะคะ วันนี้ตุ๊กก็จะมาอัปเดตแปลงว่างนะคะ และ ตุ๊กก็จะมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ บรรยากาศล่าสุดด้วยค่ะ ซึ่งจะมีแปลงว่างแปลงไหนกันบ้างนั้นก็ดังภาพที่เห็นเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งโครงการบ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกนี้นะคะ อยู่ถนนรังสิตนครนายกกิโลเมตรที่ สามสิบห้า นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากเลยค่ะ ใช้ถนนรังสิตนครนายกนะคะ จุดสังเกตทางเข้านะคะ จะเห็นร้านบิทเทอร์สวีทนครนายกค่ะ เลี้ยวเข้าซอยข้างกับร้านบิทเทอร์สวีทนครนายกเข้ามาเลยค่ะ จะพบแปลงที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ เข้าซอยมา หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กิโลเมตรค่ะ ก็จะพบบริเวณนี้เลยค่ะ ค่ะ ที่ดินเพื่อการลงทุน ปลูกบ้านสวน โฉนดพร้อมโอนทันทีนะคะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสอง ตารางวาค่ะ ถึง สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวาค่ะ แต่ถ้าอยากได้ สอง ไร่กว่า หรืออยากได้แบบแปลงใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะของที่ดินค่ะ ที่นี่คุณก็จะได้สัมผัสไอแดดอากาศบริสุทธิ์และความเป็นส่วนตัวที่คุณไม่สามารถหาที่ไหนได้ในย่านถนนรังสิตนครนายกนะคะ เดิมพื้นที่โดยรอบนะคะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่นะคะ ปัจจุบันเรามีที่ดินแบ่งขายนะคะ กว่าร้อยแปลงมากกว่าร้อยไร่นะคะ ความสวยงามโดยรวมเรายกพื้นที่เป็นพื้นที่สาธารณะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ถนนลำรางรอบโครงการกว้างกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ตลอดแนวรอบโครงการนะคะ แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่นานาพันธุ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นตาลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นรอบๆวงเวียนนะคะ ต้นมะม่วงหิมพานต์และอื่นๆอีกมากมายนะคะ มะม่วงเบาอีกกว่า สามร้อย ต้นนะคะ อนาคตนะคะอาจจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะ ประตูสู่จังหวัดนครนายกค่ะ ที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นแลนด์สเคประดับโลกเลยค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินนะคะ เป็นที่ดินที่ได้รับการแบ่งแยกเป็นแปลงย่อยออกเป็นโฉนดแล้วทุกแปลงค่ะ และมีขนาดเริ่มต้นที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาถึง สองร้อยสี่ ตารางวานะคะ สำหรับโซนที่ได้รับการปรับถมแล้วนะคะ ก็มีการแบ่งหักถนนออกเป็นทางสาธารณประโยชน์แล้วนะคะ ถนนกว้างถึง สิบสอง เมตรนะคะ รวมทางเท้านะคะ นี่เราก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆวงเวียนนะคะ ส่วนโซนที่ปรับถมนะคะ เราก็มีการลงลูกรัง แล้วก็ได้ถมดินในแปลงที่ขายไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะสำหรับโซนที่ปรับถมแล้วนะคะ ก็จะมีว่างแปลงที่ สิบหก ค่ะโฉนดเลขที่ ห้าเก้าหกหนึ่งสาม เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวา ตารางวาละ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ แปลงที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะโฉนดเลขที่ ห้าเก้าหกสองหนึ่ง ค่ะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวา ตารางวาละ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ แปลงที่ ยี่สิบสาม นะคะโฉนดเลขที่ ห้าเก้าหกสองสาม เนื้อที่ หนึ่งร้อยสอง ตารางวา ตารางวาละ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคา เก้าแสนเจ็ดพันแปดร้อย บาทค่ะ แปลงที่ ยี่สิบสี่ ค่ะโฉนดเลขที่ ห้าเก้าหกสองสี่ หนึ่งร้อยสอง ตารางวา ตารางวาละ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคา เก้าแสนเจ็ดพันแปดร้อย บาทค่ะ แปลงที่ ยี่สิบห้า ค่ะโฉนดเลขที่ ห้าเก้าหกสองห้า เนื้อที่ หนึ่งร้อยสอง ตารางวา ตารางวาละ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคา เก้าแสนเจ็ดพันแปดร้อย บาทค่ะ แปลงที่ ยี่สิบเจ็ด โฉนดเลขที่ ห้าสามเก้าสอง นะคะ เนื้อที่ สองร้อยสี่ ตารางวา ตารางวาละ เก้าพันสองร้อย บาทค่ะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทค่ะ และแปลงที่ ยี่สิบเก้า นะคะโฉนดเลขที่ ห้าเก้าหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสอง ตารางวานะคะ ตารางวาละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ถ้าชอบแปลงรอบวงเวียนนะคะ ก็มี หก แปลงที่แนะนำนะคะ แปลง เอ หนึ่ง ค่ะโฉนดเลขที่ แปดแปดสามเจ็ดสอง ค่ะ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวา ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ราคา สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ แปลง บี สี่ ค่ะโฉนดเลขที่ แปดแปดแปดห้าหนึ่ง นะคะ เนื้อที่หนึ่งร้อย เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวาค่ะ ตารางวาละ หกพัน บาทนะคะ ราคา สองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ แปลง บี ห้า ค่ะโฉนดเลขที่ แปดแปดแปดห้าสอง นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวานะคะ ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทค่ะ แปลง บี หก ค่ะโฉนดเลขที่ แปดแปดแปดห้าสาม นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวา ตารางวาละ หกพัน บาทค่ะ ราคา สองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ แปลง บี เจ็ด ค่ะโฉนดเลขที่ แปดแปดแปดห้าสี่ ค่ะ เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวา ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทค่ะ แปลง บี แปด ค่ะโฉนดเลขที่ ห้าสามหกหนึ่ง เนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวา ตารางวาละ เจ็ดพัน นะคะ แปลง บี แปด ห้าสามหกหนึ่ง สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวา ตารางวาละ เจ็ดพัน ราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทค่ะ และสำหรับโซน P นะคะ แปลงที่ว่างก็จะมีแปลง พี แปด นะคะ โฉนดเลขที่ สามหกแปดแปดเก้า นะคะ เนื้อที่ สามร้อยแปดสิบห้า ตารางวา ตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคา สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ แปลง พี เก้า ค่ะ โฉนดเลขที่ สามหกแปดเก้าศูนย์ นะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวา ตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาท ราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ และแปลง พี สิบ ค่ะ โฉนดเลขที่ สามหกแปดเก้าห้า นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวา ตารางวาละ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคา สามล้านสี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับแปลง พี หนึ่ง พี สอง นะคะ ก็ยังว่างค่ะ แปลง พี หนึ่ง พี สอง ยังว่างนะคะ สำหรับโซนนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ถ้าแปลง พี หนึ่ง นะคะ โฉนดเลขที่ ห้าหกสองแปดสี่ หนึ่งร้อยห้า ตารางวาค่ะ แปลง พี สอง โฉนดเลขที่ สี่สามเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้า ตารางวาเช่นกันค่ะ ถือว่านี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาอัปเดตให้กับทุกๆท่านได้เห็นกันนะคะ นี่เลย ท่านใดชื่นชอบแปลงไหนนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด ค่ะ แปดเก้า นะคะ ถ้าเป็นแปลง พี หนึ่ง พี สอง นะคะ เราขายอยู่ที่ตารางวาละ หกพันสามร้อย บาทนะคะ จะซื้อแปลง พี หนึ่ง บวก พี สอง ก็ สองร้อยสิบ ตารางวาก็ได้นะคะ เราขายอยู่ตารางวาละ หกพันสามร้อย บาท แต่ถ้าอยากได้แปลงใหญ่ๆ ก็จะเป็นแปลงรอบๆวงเวียนนะคะ โซน A โซน B เราก็ยังมีว่างนะคะ และ เอ่อ ถ้าท่านอยากได้แบบจำนวนเยอะๆ เนื้อที่เยอะๆนะคะ ก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ เรามีหลายโซนให้ท่านเลือกนะคะ วันนี้ตุ๊กก็นำภาพบรรยากาศล่าสุดของที่ดินรอบๆวงเวียนมาฝากกันค่ะ แล้วก็อัปเดตบรรยากาศแปลงว่างด้วยนะคะ นี่เลย ให้ชมนะ ถ้าเป็นโซนนี้จะเป็นโซน เอช ไอ เจ นะคะ นี่เป็นพื้นที่ที่ดินเปล่านะคะ อย่างแปลง เอ เจ็ด เอ แปด นะคะ ก็เป็นตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินของคุณลูกค้านะคะ และโซน E โซน F โซน G แล้วก็ยังมีว่างนะคะ โซน K ก็มี ถ้าโซน K เนี่ยก็จะแปลงละสองไร่กว่านะคะ เนี่ยค่ะ แต่โซนที่เราประกาศขายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีโซน A โซน B นะคะ แล้วก็โซนแปลงเล็กนะคะ ซึ่งรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ตุ๊กก็จะระบุไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ นี่ ที่ดินทำเลดีมีอนาคตนะคะ ที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนนะคะ นี่เลย ไกลการคมนาคมสะดวกทุกเส้นทางด้วยถนน สี่ถึงหก เลนนะคะ อย่างภาพนี้นะคะ เราก็จะเห็นโซน K ด้วยนะคะ แปลงละสองไร่กว่านะคะ ก็ใกล้กันนั้นนะคะ ก็มี ลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์ที่ดินแล้วนะคะ ซึ่งที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ นะคะ ก็ใกล้สถานที่สำคัญใกล้เคียงมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมสวองครักษ์นะคะ ศูนย์ไม้ดอกไม้ประดับหรือตลาดต้นไม้คลอง สิบห้า นะคะ ใกล้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒด้วยนะคะ ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ นี่ ถือว่าการเดินทางสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มาอัปเดตบรรยากาศโดยรวมนะคะ ถ้าเป็นโซนนี้ก็จะมองเห็นแปลง พี หนึ่ง พี สอง ด้วยนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ นี่ก็ บรรยากาศล่าสุดนะคะ นี่ ตุ๊กก็พาทุกท่านมาอัปเดตนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดเยี่ยมชมที่ดินได้นะคะ ที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนทุกแปลงเลยนะคะ นี่วันนี้เรานำภาพอัปเดตบรรยากาศโดยรวมนะคะ ของที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ มาฝากทุกๆท่านนะคะ ยังมีแปลงว่างหลายแปลงรอให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของนะคะ นี่ อย่างตัวอย่างแปลงที่ ยี่สิบสอง คุณลูกค้าก็ปลูกกระบองเพชรสวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ